สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้มาข้อละสามอัตราส่วน โดยใช้หลักการคูณนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะสามต่อห้า อ่ะเราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากับสามต่อห้ามาอีกสามจำนวน โดยใช้การคูณ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ อ่ะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะหาตัวคูณนะคะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูนำสอง อ่ะ นำสองมาคูณ สามคูณสอง ต่อ ห้าคูณสอง มันจะได้เท่าไหร่คะ มันจะได้เป็น หก ต่อ ต่ออะไรคะ ต่อสิบ นะคะ ต่อไปคุณครูก็จะนำสามมาคูณกับอัตราส่วนสามต่อห้า ก็จะได้เป็น สามคูณสามต่อห้าคูณสามนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า ต่อสิบห้า นะคะ อันนี้หาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้การคูณ ต่อไปครูจะครูก็จะคูณด้วยสี่นะคะ อ่า ก็จะเป็นสามคูณสี่ต่อห้าคูณสี่นะคะ ได้เท่ากับ สิบสอง ต่อยี่สิบนะคะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองก็ทำในทำนองเดียวกันค่ะ อ่ะ แต่คุณครูจะเปลี่ยน คุณครูไม่คูณหนึ่ง ไม่คูณสอง ไม่คูณสาม แล้ว คุณครูจะเปลี่ยนเป็นคูณสี่ก็ได้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลัง อ่ะ หกคูณสี่ต่อสิบคูณสี่ จะได้เท่ากับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ต่อ สี่สิบ ต่อไปคุณครูก็จะคูณด้วยห้านะคะ หกคูณห้าต่อสิบคูณห้าได้เท่ากับ สามสิบ ต่อห้าสิบนะคะ ต่อไปคุณครูจะคูณด้วยหกนะคะ หกคูณหกต่อสิบคูณหกได้เท่าไหร่คะ หก หก สามสิบหก ต่อหกสิบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ตรงนี้นักเรียนช่วยเปลี่ยนเป็นเลขสองด้วยนะคะ ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม ตรงนี้ช่วยเปลี่ยนเป็นเลขสามให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะหาสาม อีกสามอัตราส่วน อันนี้คุณครูจะเลือก เลือกอะไรมาคูณก็ได้นะคะ สมมติคุณครูเลือกเจ็ด คุณครูก็ต้องคูณเจ็ดตั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ต่อ หก เจ็ด สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูคูณสิบก็แล้วกันนะคะ แปดคูณสิบ ต่อ หกคูณสิบ ได้อะไรคะ แปดสิบเป็นแปดสิบ ต่อ หกสิบ นั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูจะเอาสิบสองนะคะ แปดคูณสิบสอง ต่อ หกคูณสิบสอง แปดคูณสิบสอง ได้ เจ็ดสิบสอง หกคูณสิบสอง ได้ สิบสอง สิบสอง แปด เท่าไหร่คะ แปดสิบสี่นะคะ ขอโทษนะคะ สิบสอง แปด เก้าสิบหก คุณครูเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ สิบสอง แปด เท่าไหร่คะ สิบสอง แปด เก้าสิบหก นะคะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง นะคะ ทีนี้ถูกแล้วนะคะโอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ